ครับ Airblade นะครับ รถพฤษภาปีห้าสอง ตัวหัวฉีดแล้วนะครับ ล้อแม็กด้วย สีใหม่ สวยมากๆ ยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางแท้ ไอ อาร์ ซี นะครับผม คันนี้วิ่งมา สามหมื่นสามพัน โล ป้ายสระบุรี ชุดสีมีรอยนิดหน่อย แต่เครื่องเดิม ถือว่าสวยมาก เพราะตอนนี้ Airblade หัวฉีดขายกันอยู่คันละ ห้าหมื่นแปดพัน แต่ akecycle ขายถูกมากๆ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูเลขไมล์